รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับ ทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับที่ 8 นะครับเมษายน 2565 นะครับนะ วันนี้นะครับอาเหมาก็คัดบอลนะครับมาให้อยู่ 2 คู่นะครับ คู่แรกครับเป็นบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ระหว่างครับนิวคาสเซิลครับพบกับวูฟนะครับนะ แต่เวลา 2:00 ตรงนะครับ คู่ที่ 2 ครับ เป็นบอลนะครับเยอรมันนะครับนะระหว่างครับสตุตการ์ดนะครับ พบกับดอร์ทมุนด์นะครับเตะเวลา 1:30นะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ คู่แรกครับโอ้โหทำได้แค่เสมอจริงๆครับสำหรับบาร์ซ่านะครับ นะเชียร์ที่บาร์ซ่าครับ ครึ่งกับลูกครับ จบเวลาเสมอ 1-1 เสียเต็มนะครับ แล้วเหมาก็ให้สูงไปที่2ลูกครึ่งครบ3เรียบร้อยครับ สูงก็เสียเต็มนะครับสำหรับคู่บาร์ซ่านะครับ เสีย2หน้านะครับทุกท่านนะ คู่ที่2ครับเชียร์ไปที่ลียงนะครับ นะลองไปที่ครึ่งลูกครับ จบเวลาครับเสมอ 1-1 อีก นะครับ กินเต็มนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะครับ โอ้โหดูครับบอลเมื่อคืนนะครับ ไลซิกนี่ก็เสมอ 1-1 นะครับโอ้โหเมื่อคืนมีแค่คู่เดียวครับบาก้าครับ นะครับการโกเลเจอร์ครับ หน้าที่บาก้าชนะสูงก็ที่เหลือเสมอ 1-1 หมดเลยนะครับดูสกอร์ครับ โอ้โหนะครับนะ บาซ่าเสียนะครับ นะแล้วก็ได้ลียงนะครับทุกท่านนะ สำหรับหน้า YouTube ก็จะประมาณนี้นะครับนะ มาครับบอลตรงนี้นะครับมันสุกนะครับค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้นะ มาดูคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ นิวคาสเซิลกับนะครับพบกับวูฟนะครับนะ สถิติครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับส่วนใหญ่จะออกเสมอซะมากกว่านะครับทุกท่านนะ มีแค่นัดนี้นะครับนะที่นะครับวูฟชนะนะครับนิวคาสเซิลนะครับที่เหลือ4นัด นะครับ เสมอกันหมดเลยนะครับแล้วก็ดูสกอร์ครับเสมอกันที่ 1-1 1-1 1-1 1-1 นะครับนะ คู่นี้เจอกันทีไรครับสูสีนะครับนะ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของนิวคาสเซิลครับ5นัดล่าสุดของพวกเขาครับชนะ1ชนะ2นะครับแล้วก็ แพ้1แพ้2แพ้ไปนะครับ3เกมนะครับชนะ2เกมเท่านั้นนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับในบ้านชนะ1ชนะ2ชนะ3นะครับแล้วก็เสมอ1แพ้ไป1เกมนะครับสำหรับในบ้านก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับสำหรับนิวคาสเซิลนะครับผลงานในบ้านก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับใช้ได้นะครับได้ชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้ไปที่1เกมนะครับ ดูทีมเยือนกันบ้างครับ5นัดล่าสุดนะครับของ วูฟนะครับนะ ชนะ1นะครับชนะ2ชนะ3แล้วก็แพ้1แพ้2นะครับ วูฟแฮมตันนะครับชนะ2เกมชนะ3เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป2เกมนะครับ มาดูเกมเยือนครับเป็นไงครับเกมเยือนครับ5นัดล่าสุดนะครับ เกมเยือนชนะ1ชนะ2ชนะ3นะครับแล้วก็แพ้2นะครับนะ ถือว่าผลงานนะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับนะชนะถึง3มาแล้วก็แพ้แค่2นัดเท่านั้นนะครับสำหรับวูฟนะครับ ดูตารางคะแนนครับ วูฟครับนะ อยู่อันดับ8ครับ แข่งนะครับ31ได้ครับชนะ15เสมอ4นะครับ แพ้12มีอยู่49คะแนนครับ ส่วนนิวคาสเซิลครับอยู่อันดับ15ครับ แข่งแล้ว30นัดครับมากน้อยกว่าอยู่1นัดครับ ชนะ7เสมอ10แพ้13นะครับนะมีอยู่31คะแนนนะครับ ดูเกมเหย้าครับของนิวครับ แข่ง14ชนะ4เสมอ6แพ้4นะครับ เกมเยือนของวูฟครับแข่ง15ชนะ8เสมอ2แพ้5นะครับ ดูที่แฮนดิแคปครับ เหรียญแรกครับเปิดมาที่ราคานะครับปอนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 1.11 ครับส่วนเยือนอยู่ที่ 0.79 ครับ เหรียญที่2ครับราคาปอนะครับคงที่นะครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ 0.94 ส่วนเยือนไหลขึ้นอยู่ที่ 0.96 นะครับ เหรียญราคาว่าเหรียญแรกครับ2ลูกนะครับ เหรียญที่2ไหลขึ้นที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ ราคาปอนะครับ ราคาโอเวอร์นะครับ ถือว่าสมดุลนะครับถือว่าสมดุลนะ คู่นี้ครับถือว่าสูสีนะครับสูสีเลยแต่ดูจากสถิติทั้งหลายนะครับ นะครับมองจากเจ้าบ้านแล้วครับ นะครับยังมีเอียงอยู่เจ้าบ้านอยู่นะทุกท่านนะ คู่แรกเอาหมอบอครับเชียร์ไปที่เจ้าบ้านนะครับสำหรับ คู่แรกครับ ไปต่อคู่ที่2ครับสตุ๊ตการ์ดกับดอร์ทมุนด์นะครับ ใช่นะครับเดี๋ยวก็ดูผิดคู่นะครับ ดูครับ สถิติครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ ดอร์ทมุนด์ชนะ1ชนะ2ชนะ3ชนะ4นะครับ แล้วก็สตุตการ์ดชนะไปที่1เกมนะครับนะดอร์ทมุนด์ชนะ4สตุตการ์ดชนะไปที่1เกมนะครับสำหรับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดของสตุตการ์ดนะครับ ชนะ1นะครับชนะ2นะครับแล้วก็ เสมอ1เสมอ2แล้วก็ แพ้ไปที่1นัดนะครับสำหรับสตุตการ์ดนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับในบ้านเป็นยังไง ในบ้านชนะ1ชนะ2ครับชนะ2เสมอ1แพ้2เกมนะครับสำหรับเกมในบ้านนะครับของสตุตการ์ดนะครับ ดูเกมนะครับมาดูครับ5นัดล่าสุดของดอร์ทมุนด์ครับ นะครับ ชนะ1ชนะ2เสมอ1เสมอ2แพ้1เกมนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับ5นัดล่าสุดของพวกเขานะครับ ดูครับเกมเยือนครับ5นัดล่าสุดเป็นไงเกมเยือน ถามว่าดีไหมนะครับเอาหมอก็มองครับว่า ก็ถือว่า ใช้ได้ครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับทุกท่านสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับเกมเยือน ยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะ1นะครับชนะ2เกมนะครับ อีก3เกมนะครับ เสมอหมดเลยครับ3นัดเลยนะครับนะสำหรับดอร์ทมุนด์นะครับ ถือว่าเกมเยือนนะครับนะถือว่าโอเคอยู่นะครับทุกท่านนะ ตารางคะแนนครับ ดอร์ทมุนด์ครับอยู่อันดับ2ครับแข่งแล้ว28นัดนะครับชนะ18เสมอ3แพ้7นะครับอยู่57คะแนนครับ ส่วนนะครับสตุตการ์ดอยู่อันดับ15ครับ แข่งแล้ว28นัดเท่ากันชนะ6เสมอ9แพ้13มีอยู่27คะแนนนะครับ เกมยาวครับของสตุตการ์ดแข่ง14ชนะ5เสมอ3แพ้6นะครับ เกมเยือนครับดอร์ทมุนด์ครับแข่ง14ชนะ7เสมอ3แพ้4นะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับเลทแรกเปิดมาครับครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.94 ครับส่วนเยือนอยู่ที่ 0.96 ครับ เลทที่2ครับไหลไปครับครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านนะครับไหลลงอยู่ที่ 0.86 ครับส่วนเยือนอยู่ที่ 1.04 ไหลขึ้นนะครับ ราคาเวอร์เลทแรกครับ3ลูกใน2ก็3ลูกนะครับ ถามว่าครึ่งลูกนะครับ เลทราคาเวอร์ก็ถือว่าสมดุลนะครับนะ แต่คู่นี้ครับเหมามองนะว่า แฮนดิแคปเอียงเป็นเจ้าบ้านนะครับนะ อย่างดอร์ทมุนด์นะครับ เกมเยือนก็ไม่ค่อยดีออกจากเสมอนะครับนะ ถ้าเปิดมาราคาแบบนี้ครึ่งลูกครึ่งลูกครับเชียร์ดอร์ทมุนด์ยังได้กินนะครับนะทุกท่านนะแต่ ดูจากแฮนดิแคปแล้วนะครับ คู่นี้หมอต้องยอมรับครับขอเชียร์เจ้าบ้านนะทุกท่านนะ อ่ะสรุปครับ คู่แรกนะครับ เชียร์ที่นิวคาสเซิลนะครับแหมไม่มีราคาเสมอนะครับคู่นี้นะราคาเสมอสวยเลยครับอ่ะ ใช่ไหมครับ ที่ราคาปอนะครับ คู่ที่สองครับ เชียร์ที่สตุตการ์ดนะครับ นะคือคู่ลูกครับ เหมาให้ต่ำไปด้วยกันนะครับทุกท่านนะ3ลูกไปเลยนะครับให้ต่ำไปที่3ลูกนะครับ ให้ต่ำเต็มเกม3ลูกแล้วครับแล้วก็ให้ต่ำนะครับ ต่ำแรกไปด้วยนะครับครึ่งลูก ให้ต่ำแรกไปด้วยนะครับนะ คู่ที่2นี่นะครับ เอาเหมาให้3หน้าไปเลยนะครับให้3หน้าไปเลยนะครับนะครับ ส่วนนะครับคู่ที่2ดีออฟเซอร์นะครับเอาเหมาให้สูงนะครับ สูงแรกไปที่ครึ่งลูกนะครับ จะประมาณนี้นะครับสำหรับ หน้า YouTube นะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับทุกท่านนะ อยากรับที่เด็ดเพิ่มบอลสดบอล VIP นะครับนะบอลสเต็ป นะครับ อยากได้ครับเอาเหมาให้ทุกวันอยู่ในกลุ่มนะครับนะ มีเซียนมากมายอยู่ในกลุ่มนะครับทุกท่านนะอยากบวกจริงๆก็นะครับเข้ากลุ่มครับอยากเข้ากลุ่ม ทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาอาเหมาครับ AHMAO99 นะครับไลน์ส่วนตัวของอาเหมาเองนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้ครับนะ ใครชอบคู่ไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวอาเหมาจะเข้าไปตอบให้นะครับทุกท่านนะครับหรือจะเข้ากลุ่มเลยนะครับอาเหมาทิ้งลิงก์นะครับนะไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับนะ ก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งตามครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนจากอาเหมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวทุกท่านนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ